วันนี้เรามาถึงสนามซ้อม1 โมงเช้านะครับนักกีฬามาเต็มแล้ว1 โมงเช้ายังมาเต็ม นี่ดูทีมชาตินะครับนี่คือน้องบัวน้องหญิงนะครับทีมชาติหญิง ซ้อมอันนี้ชายครับชายผ่าน
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
โอเคได้เดี๋ยวหลังไมค์ นี่พอเดินออกจากสนามมีร้านข้าวนะครับ เดี๋ยวเราขอไปเต็มไปตั้งตรงตั้งนู้นแต่เราต้องตั้งกัน บูธเราอยู่อย่างนี้ ครับ มีข้าวมีน้ำอะไรทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อมกิน อันนี้มาชมบรรยากาศร้านข้างๆนะครับข้างสนามนี่มีโค้ชแวนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดมิ้งนะรุ่น15 ปีชายโค้ชแวนนะครับแวนช็อปยิมแวนช็อปเข้ามาในยิมก็จะมีบูธขายไม้ขายยางนะครับขายไม้ขายยาง วันนี้เรามาถึงสนามซ้อม1 โมงเช้านะครับนักกีฬามาเต็มแล้วทีมชาติหญิง ซ้อมอันนี้ชายครับชายผ่าน
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
โอเคได้เดี๋ยวหลังไมค์
หลังไมค์นะ
เกมละ121 โต๊ะนะครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมั้งที่จัดแข่ง โต๊ะเยอะ สั่งเสร็จครับ โค้ชบดีโค้ชบดี เป็นของดิวนับตุล่าดิวตุล่าปาโต อันนี้จะเป็นของ79 79ของโด่งนะ อันนี้ก็จะเป็นของ79พี่โบนะครับ79เสื้อไม่แพงครับตัวละ100 150เสื้อตัวละ100สวยนี่พวกนี้ตัวละ100น่าซื้อ ไม้ของเก้าต่อไปเป็นของพี่โอสุรศักดิ์ครับโอสุรศักดิ์พี่โอสุรศักดิ์ติดแข่งอยู่ครับไม่มีใครดูร้าน อ๋อผมก็ไม่ได้ตีมา18 ปีเพิ่งมาหัดตี มีโค้ชต๋องนะครับ เจอพี่พรชัยเหรอ เพื่อนมังกรวันนี้ตีมังกรเสาหน้าตกปลาเดี๋ยวไปดูว่าจะชนะหรือเปล่าหมดรอบ โฆษณาไปก่อนนะ เดี๋ยวผมรู้โต๊ะแล้วผมจะไปวาง เตอร์บ้านปักธงชัยนะครับ โอ้โหไหวแน่นอนครับ เตอร์รอบแรกนะครับพบเจอโค้ชวินนั่งโค้ชอยู่ครับโค้ชวินคิดว่ามั่นใจไหมครับโค้ชวินผมก็มองกล้องหน่อย มั่นใจไม้เข้าไม้อะไรกันปลอดภัยเข้ามาชมก็บอกเขา ขานแต้มด้วย แต่แม่เขาเข้ามาชม นี่เจอเหม่งนะครับผม8-4พอดีได้ดูตัวเก้งด้วยถ่าย2โต๊ะ เต้นเป็นลูกเสิร์ฟที่ดี เต้น เส้น5นะครับ เหม่งก็เต้นนะครับเหม่งก็เต้น โอ้โห เต้นเสิร์ฟดีเสิร์ฟกันไว้ครับเราจะตีไม้3ให้ได้โอ้โห
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อาแทคลาน ฆ่าแต่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเป่ากีล่าสัตว์เป่ากีล่าสัตว์ ฆ่าแต่